ผัดเห็ดเข็มทองใส่ไข่ค่ะพี่น้อง ต้นหอม กับข้าวเจ้าฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บเมนูนี้ก็ได้ นี่จ้ะ เห็ดเข็มทองผัดไข่ค่ะ พี่น้อง แซ่บค่ะเมนูนี้ ได้หยังกินเช้าน้อค่ะ เสียมานี่ค่ะ ปรุงแล้วก็ ไฟปานกลางพี่น้อง หรือผู้ใดอยากมักกรอบๆ แน่ อยากเร่งไฟก็ได้ค่ะ บางคนก็ไข่สุกจั่งเอาเห็ดลง แล้วแต่สูตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> ผัดแล้วแล้วสุกแซ่บคือเก่า <laughs> นี่ค่ะ เจียวมาจั่งซี้ โอ้ย หอมพี่น้อง หอมหอม ตึ๊บ นี่ เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ มันกึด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  แซ่บดีค่ะ เมนูไข่ไข่ แต่อร่อยจับใจพู้นแหล้ว โอ้ย อยู่นี่มักแบบบ่ค่อยแห้งเด้อค่ะเด้อ แล้วแต่มักค่ะ ผู้ใดมักกรอบมักแห้งกะให้เฮ็ดให้ไข่สุกก่อน จั่งเอาเห็ดลงทีหลังพี่น้อง เพราะว่าอันนี้หั้นมักอยากให้มันมีน้ำนะ เฮากินกับข้าวเจ้าหั้นนะจ๊ะ แล้วแต่คนมักเนาะ บางคนไข่สุกเอาเห็ดลงคราวเดียว เห็ดยุบก็เอาขึ้นเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เฮามัก นี่ค่ะ มันจะประมาณอย่างนี้ กึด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  คือขั่วไข่นั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเฮาใส่เห็ดเข็มทอง นี่ค่ะพี่น้อง หอมแซ่บ เจียวกระเทียมก่อนตอนแรกเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง เมนูผัดเห็ดเข็มทอง ใส่ไข่นะคะ เอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะพี่น้อง